สิพาไปเบิ่งบ้านญาตินะคะ สร้างเป็นบ้านสวนไว้นานะคะทุกคน ทุกคนมาเบิ่งค่ะ อันนี้อยู่ในงบ 400,000 บาทนะคะ ได้ประมาณนี้ งบ 400,000 พร้อมอยู่ หิ้วกระเป๋าขึ้นอยู่เลยจ้ะ 400,000 สวยปะคะพี่น้อง พี่น้องว่าพอโอเคปะคะ ราคา 400,000 บาท งามอยู่เด้เนาะ บรรยากาศดี
งาม งาม
นี่ค่ะ สร้างบ้านอยู่ติดนาเลยค่ะ แต่ว่าไฟฟ้าอาจจะบ่ทันได้ถึง ณ ตอนนี้นะคะ บ้านสวนบรรยากาศที่ดี นี่มาเบิ่งห้องน้ำ งามอยู่เด้นะ มานี่ เป็นบ้านของญาติพุ่มพวงเองนะคะ นี่ทุกคน หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะทุกคนนะ